สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่า น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะ ใครที่อยากนะคะ add ไลน์ดูดวงอยู่ตรงนี้นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ส่วนคนที่เรื่องขอขมากรรมน้องต่างๆ เดี๋ยวแม่หมอมาบอกอีกคลิปหนึ่งนะคะนะคะ ขออนุญาตวันนี้เราก็อาจจะมาดึกหน่อยนะคะ เพราะว่าดูดวงให้ลูกดวงอยู่นะคะ เราก็เลยตั้งคำถามว่าใครที่อยากจะสื่อสารกับคุณณช่วงเวลานี้ ใครนะคะที่อยากจะสื่อสารกับคุณณช่วงเวลานี้ อยากสื่อสารแบบด่วนๆแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ โอเคค่ะ มาดูนะคะว่าใครอยากจะสื่อสารกับคุณแบบเร่งด่วนณขณะนี้นะคะ ขออนุญาตองค์พ่อพิฆเนศนะคะ มาช่วยเปิดขออนุญาตครูบาอาจารย์ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะคะ มาช่วยเปิดนะคะ ใครกันที่อยากนะคะ อยากจะสื่อสารกับคุณมากๆในเรื่องบางเรื่องนะคะ ให้คุณได้รู้นะคะนะคะ มาค่ะ เขาอยากจะสื่อสารเรื่องอะไรกับคุณคะ ถึงเป็นเรื่องเร่งด่วนขนาดนี้นะคะ นะคะ เรื่องที่มันเป็นเรื่องบางเรื่องที่ไม่สามารถพูดกับคนอื่นได้ จะต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ จะต้องสื่อสารกับคุณเท่านั้น เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะได้ปลดล็อกตัวเองออกจากบางสิ่งบางอย่างนั่นเอง มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะนะคะ มีใครอยากสื่อสารกับคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ มาค่ะ ทำไมต้องเป็นคุณคะ มาดูตัวตนของคุณณขณะนี้นะคะ ทำไมนะคะ อุ้ยเหล่าสรรพวิญญาณค่ะ ทุกคน เหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลายนะคะ เขาเห็นแสงบารมีของคุณ เขาก็เลยอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ทุกคน ทุกคนนะคะ นะคะ เหล่านะคะสรรพวิญญาณทั้งหลายนะคะ ดวงวิญญาณทั้งหลายเขาอยากสื่อสารกับคุณนะคะ เขาเห็นแสงบารมี เขาเห็นแสงแห่งความสุข แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในความสุขของคุณนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ Knight of Swords นะคะ เขาได้เจอคุณแล้วนะคะ แล้วเขาเห็นแสงบารมีของคุณ เขาก็เลยตามบางคนเขากำลังตามหาคุณอยู่นะคะ เพื่อรอคอยคุณให้มาปลดล็อกเขาหรือเปล่าคะ ทำไมเขาถึงมาตามหาคุณนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เขามาตามหาคุณเพื่อที่จะบอกคุณว่าอีกไม่นานคุณจะพบความสุข ความเจริญรุ่งเรืองสิ่งดีงามกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และให้คุณเมื่อคุณเจอความสุขแล้ว ให้คุณได้ปลดปล่อยชีวิตเขาด้วย นั่นเองให้คุณได้ปลดปล่อยชีวิตดุสัพพวิญญาณทั้งหลาย นั่นเองนะคะ นี่คือ The Sun ทุกคน แล้วไงต่อคะ งานใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเขากำลังจะบอกว่าชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นขึ้นโอกาสใหม่ๆ บางคนจะได้งานใหม่ นี่คือหนึ่งไม้เท้า งานที่คุณใฝ่หางานที่มันต้องตาต้องใจมันช่างโอ้โห อบอวลไปด้วยความสุขจังเลยงานนี้ฉันปรารถนามานานแล้ว นั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้ โครงการนี้ โปรเจกต์นี้ฉันปรารถนามานานแล้ว และคุณจะได้นั่นเองค่ะ Strength ความ สิ่งที่คุณจะได้มันขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณ บางคนนะคะ เหมือนจะได้แต่ไม่ได้ ณ ตอนนี้มันถึงเวลา มันถึงโอกาสของคุณที่คุณจะได้ Strength คือนะคะ ความเข้มแข็ง ความมุมานะของคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าคุณมีปัญหานะคะ หรือว่าหาทางออกไม่ได้ คุณเข้าหาผู้ใหญ่ที่คุณคิดว่าเขาจะช่วย support คุณได้ เขาช่วยคุณได้ค่ะนะคะ นี่คือหมีนะคะหมีผู้ยิ่งใหญ่ขั้วโลกเหนือ นั่นเองแล้วไงต่อคะ เขาอยากจะสื่อกับคุณว่า ถ้าคุณปรารถนาจะได้งานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ ถ้าคุณอยากได้อะไร นับจากนี้สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ช่วงจังหวะนี้มันคือจังหวะชีวิตนะคะ ของคุณนั่นเองเขามาบอกคุณนะคะ มันคือช่วงจังหวะชีวิต ถ้าคุณใจร้อนคุณจะไม่ได้ตามที่คุณหวัง เพราะฉะนั้นถ้ามันมีสิ่งไม่ดีนะคะ เพราะตอนแรกมันขึ้นไพ่เจ็ดดาบ ถ้าคุณทำสิ่งไม่ดี ก็ให้คุณกลับไปแก้ไข กลับไปคิดนิดนึง สมมุติว่าคุณทำโปรเจกต์ ทำ thesis หรือว่าทำวิทยานิพนธ์นะคะ แล้วมันไม่ดีนะคะ คุณก็กลับไปแก้ไขกลับทบทวน บางคนอาจจะชมของคุณว่า เฮ้ย วิทยานิพนธ์ของเธอเนี่ยมันดีมากเลยนะ แต่ที่จริงแล้วมันอาจจะไม่ดี คุณไม่ผ่านเกณฑ์ประเมิน นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจนะคะ สี่ดาบคือการรอนะคะ รอจังหวะนิดนึง อาจจะไม่เกิน สี่วัน สี่สัปดาห์ นั่นเองสิ่งดีงามกำลังจะเข้ามานะคะ ทุกคน ทุกคน นี่คือสี่ไม้เท้านั่นเองนะคะ ความสุขใหม่ๆ ถ้าคุณเย็นให้พอรอให้เป็น แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งใหม่ๆ คุณจะมีความสุขนะคะ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ เย็นให้พอรอให้เป็นนะคะ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ขออนุญาตนะคะ นะคะ มีใครบางคนอยากจะสื่อกับคุณ นี่สื่อคือสิ่งที่คุณจะได้เจอในสามวันนี้ค่ะ การเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ การเงินจะเข้ามาหาคุณ คุณจะมีความสุข คุณจะได้หยิบเงินบางสิ่งบางอย่าง เงินจะลอยมาหาคุณ บางคนนะคะกำลังวางแผนจะเอาเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันจะต่อยอดให้เป็นกำไรนั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะ นะคะ ใช่ไหมนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ คุณกำลังวางแผนจัดการบริหารจัดการด้านการเงิน เพื่อจะนำเงินไปลงทุนแต่บางคนกำลังจะได้รับเงิน เงินจะเข้ามาหาคุณนะคะ แปดเหรียญ นะคะ การเงินมาจากการลงทุนมาจากการทำงาน เงินของคุณจะงอกเงยขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณทำงาน ถ้าคุณอยู่นิ่งๆเฉยๆ เงินจะไม่เข้ากระเป๋าคุณ คุณเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่แล้วนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ สิ่งนะคะ ใครบางคนเขาอยากจะสื่อกับคุณ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เงินค่ะ เงินมาแปดเหรียญ แล้วก็แปดไม้เท้า ความสุขคุณจะได้เริงร่า คุณจะมีความสุขกับงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ แค่คุณรู้จักรอวิเคราะห์ให้เป็นเท่านั้นเองค่ะ นี่คือแปดไม้เท้า ความทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคุณ คุณจะมีแต่เงินเหลือๆ เหลือล้น สิบ สิบเหรียญนั่นเองนะคะ รวย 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 เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวเป็นเจ้าภาพได้เลยค่ะนะคะ รวย เจ้าภาพอะไรคะ เจ้าภาพแห่งความร่ำรวย นี่คือใครบางคนเขากำลังสื่อให้คุณได้รู้นะคะ เราไม่รู้หรอกว่าใครบางคนอยู่ดีๆเราก็อยากจะตั้งชื่อนี้ขึ้นมา นั่นเองนะคะ มีใครเขาอยากจะสื่อสารกับคุณว่าให้คุณเตรียมรับ แต่คุณอย่าอ่อม อย่ายมเท่านั้นค่ะนะคะ ปัญหาทิ้งไปค่ะนะคะ รับแต่ความสุขเข้ามาในชีวิต เมื่อรับ ความสุขเข้ามาในชีวิต คุณก็จะได้รับแต่ความสุข แต่ถ้าคุณรับความทุกข์เข้ามาในชีวิต คุณก็จะได้รับแต่ความทุกข์ นั่นเองค่ะ แสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ไฉนเลยคุณจะอ่อมจะยมไปใหญ่ล่ะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน การงานบางคนจะได้ตำแหน่งงานใหญ่นะคะ งานของคุณบางคนนี่คือนะคะ Kings of Wands นะคะ Kings of Wands ก็คือราชาถือไม้เท้า การงานของคุณจะพุ่งทะยาน คุณจะทำอะไรนับจากนี้ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ เราสัพพวิญญาณเขามาสื่อสารให้คุณได้รู้แล้วนะคะ เขาเห็นแสงทองของคุณ เขามาบอกคุณว่างานของคุณนับจากนี้จะเป็นที่ประจักษ์ คุณอยากทำอะไร ให้คุณลงมือทำ อย่าแค่คิดให้กระทำไปเลย ไม่มีอะไรที่จะพร้อม ไม่มีพจนานุกรมที่ว่า โอ๊ย พร้อมแล้วค่อยทำ ให้ทำพร้อมที่ยังไม่พร้อมนั่นแหละค่ะ แล้วทุกอย่างจะสำเร็จค่ะ นะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้ว นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกคะ นะคะ นะคะ The The High High Priestess นะคะ นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลยว่านะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่าคิดเล็ก คิดน้อย คิดไปก่อน มีความกังวล การวิตกกังวล กลัวนู่น กลัวนี่ แต่บางทีก็พอ พอคนนี้บอกว่าให้ทำสมาธิสิ คุณก็ทำ แต่พอถึงอีกนิดนึง คุณก็อ่อมก็ยมเหมือนเดิม ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆ พร้อมจะเป็นหัวหน้าของคนนะคะ นะคะ เป็นคนที่แบบโอ้ มีทักษะวาจาดีมาก มีความคิดดีมากนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ นะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้นี้สายมันนั่นค่ะ ต่อค่ะ นะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ เขาอยากจะมาบอกอะไรคุณคะ ทุกคน แล้วคุณจะมีความสุขเหลือๆ ความสุขเหมือนคุณกำลังเล่นจับปลา เหมือนตอนเด็กๆที่คุณเล่นจับปลาในทุ่งนา นั่นเองนะคะทุกคน หนึ่งถ้วย โอ๊ย ไม่ใช่ค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ สิ่งดีงามกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีใครบางคนอยากสื่อสารให้คุณอย่าอ่อมอย่ายม ถ้าคุณอ่อมคุณยมต่อให้ไพ่ดีขนาดไหน คุณก็ไม่ได้ การเงิน คุณจะมีชีวิตที่สดใสเหมือนเด็กอีกครั้ง คุณจะมีเงินเข้ามาเหมือนคุณได้รับเงินเดือนครั้งแรกตอนที่คุณทำงานใหม่ๆ คุณจะรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ แล้วคุณจะมองเห็นช่องทางที่จะนำพาเงินให้ครอบครัวคุณมีความสุขอีกครั้ง คุณจะได้จับได้จ่ายเงินนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 The Emperor นี่คือนะคะ สุขเหลือๆ สุขเหลือล้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะมีผู้ชายสายเปย์เข้ามาหาคุณนะคะ มีผู้ชายสายเปย์มา support คุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณจะลงมือทำนะคะ ใครเป็นราชการหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะ นับจากนี้ชีวิตของคุณนะคะ คุณจะได้เดินทางไกลได้ทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับนะคะ คนต่างชาติ บางคนจะได้เจอคนต่างชาติ แต่บางคนฐานะของคุณจะเฟื่องฟูขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม จากที่แบบว่าที่ผ่านมาสวนเศรษฐกิจเลยค่ะนะคะ เพราะเดอะซันธุรกิจใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะก่อเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิบเหรียญชีวิตคุณจะมีแต่คำว่ารวย ไม่มีคำว่าขาดแคลนนะคะ ต่อไปจะมีโชคไหมคะนะคะ เงินหลั่งไหลเข้ามาธุรกิจจะมีคู่ไหมคะ หรือว่าท่านท่านอยากจะเตือนอะไรคะ ทุกคน บางคนนะคะ เป็นพ่อหมอแม่หมอฮิวใจคนอื่นได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแพทย์พยาบาลหรือว่านะคะ เป็นนักจิตวิทยาได้เลยนะคะ อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ อยู่กับตัวเองเมื่อไหร่ที่อ่อมที่ยม ให้เข้าใจตัวเอง รักตัวเอง กอดตัวเอง แล้วคุณจะไม่อ่อม แล้วคุณจะไม่ยม The Hermit นั่นเองนะคะ อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ เรียนรู้นะคะ ว่าเอ้ยที่ผ่านมาเราเจออุปสรรค ตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะรุ่งโรจน์ ก็ขอให้มันรุ่งโรจน์ให้สุดๆค่ะ ทุกคนนะคะ ราชาถือถ้วยให้มันรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ให้สุดๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร วาจาคุณศักดิ์สิทธิ์ คุณพูดคุณดีลงานกับลูกค้า คุณจะมีทักษะนะคะ เป็นคนที่มีทักษะในการดีลงานกับนะคะ ลูกค้ามากๆนะคะ ใครพูดอะไรนะคะ คุณจะเสนออะไรนะคะ เขาก็เชื่อ แล้วลูกน้องก็เชื่อคุณ เวลามีคนมาปรึกษาคุณ เขาก็จะเชื่อในสิ่งที่คุณบอกนั่นเองค่ะนะคะ แล้วเป็นคนที่แบบว่า เอ้ย ไม่ตกระกำลำบากมากนะคะ เหมือนจะจมก็ไม่จมนั่นเองค่ะ ทุกคน ปัญหาเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานให้ระวังนิดนึงนะคะ เรื่องการงานนะ ถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็คือถอยห่างออกมา อย่าเอาตัวเองไป เออ นั่นแหละนะคะ ไปอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปอยู่ในจุดจุดนั้นนะคะ น้ำลายของเขาไม่มีราคานะคะ ปากกาเรายังมีค่ากว่าน้ำลายของเขาเลยนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน แล้วการเงินค่ะ หกเหรียญ คุณจะได้รับการ support ถ้าคุณขาดแคลนเรื่องเงิน คุณจะไม่ขาดแคลนหรอกค่ะ เพราะว่ามันจะมีแต่คำว่ารวยรวย ถ้าคุณมีเงินแล้ว คุณจงช่วยเหลือคนอื่น หยิบยื่นคนอื่น แต่การช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือให้เป็นนะคะ ไม่ใช่เอ็นดูเขา เอ็นเราขาดนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ ทุกคน ทุกคนนะคะ คิงถือดาบ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในกำมือของคุณ ไม่มีใครจะสู้คุณได้ คุณมีทั้งบารมี คุณเก่งทั้งบุญ ราชาถือไม้เท้า ราชาถือดาบ และราชาถือดาบ ราชาถือถ้วย และมหาจักรพรรดิ สิ่งต่างๆต่อไปนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะคะ ชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์มาก ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ชีวิตของคุณก็จะรุ่งโรจน์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะบอกว่าคุณจะแบบเป็นคนคิดมากนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงครอบครัวของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ นั่นเองไพ่สุดท้ายค่ะ และให้ระวัง ให้ระวังเพื่อนร่วมงาน ให้ระวังเรื่องเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราหรอกค่ะ แม้เขาจะดูพูดดีกับเรา แต่ลับหลังเขาก็จะมาเอางานของเราไปเสนอเป็นงานของตัวเอง นั่นเองนะคะ นี่คือไพ่เตือนนะคะ ไพ่เตือนออกมาบอกว่าให้ระวังเพื่อนร่วมงานนะ เรื่องงานนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ สร้างความสุขให้กับทุกคน คุณเป็นคนที่เติมเต็มให้กับทุกคนได้ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นะคะ อย่าลืมว่าอย่าอ่อมอย่ายมนะ แล้วระวังด้วยเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้างนะคะ ที่เขาคิดไม่ซื่อกับคุณ ขออีกสักใบได้ไหมคะ นะคะ ปัญหาเรื่องงานอีกนั่นแหละค่ะ ให้ระวังเรื่องงาน ไพ่เตือนออกมาสองใบแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ งานใหม่หรืองานเก่านะคะ หรือธุรกิจของคุณให้ระวังให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ เพราะว่าเขามาไม่ดีแน่ นั่นเองแต่คุณจัดการได้ค่ะ คุณสร้างรอยยิ้มให้เขา คุณจะชนะทุกอย่าง นั่นเองค่ะ เพราะว่าคุณเป็นราชาถือดาบ เป็นราชาถือถ้วย เป็นราชาถือไม้เท้า และพระมหาจักรพรรดิ นั่นเองนะคะ ความร่ำรวยอยู่กับตัวคุณ แค่ระวังเรื่องงาน การก๊อปปี้งานนะคะ จากคนที่คุณรู้แหละว่าใครนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ